คุณกำลังตามหาร้านรับฟาร์มและเติม Robux กันอยู่ใช่ไหมล่ะ เราขอแนะนำนี่เลยร้าน Easy Farm บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ แล้วก็มีบริการเติม Robux ไอ ดี Pass อีกด้วยล่ะ มีบริการกดผล กด game pass บริการเร็วทันใจแนะนำ Easy Farm การันตีคุณภาพคนใช้งานนับ หมื่นแปดพัน คน
เอาละครับผม
เฮ้ยทุกคนมาแล้วว่าทุกคนผมตอนนี้ผมแปลงร่างเป็นสาวบิกินี่น่ารักไหมทุกคนผมไปสืบมาว่าคือฮาชอบผู้หญิงแบบแบบอึมๆอะแบบหมวยสวยสวยหมวยอึมอะทุกคนคอยดูเลยคลิปนี้บอกเลยว่า น่าจะฮาที่สุดที่ผมเคยอัดมาแล้วทุกคนมันเป็นครั้งแรกที่ผมอัดกับคิวโซฮาร์ดบอกเลยโคตรโคตรโจ๊ะอะ
คือแบบที่นี่ที่ไหนอะ
ที่นี่ที่ไหนวะ
หนึ่งหกห้าผมไม่รู้ว่าเป็น mod อะไรนะเป็นโหลดโหลดมา
ทุกคนผมผมขี่ขี่ไม้กวาดแบบผมลองหนเนี่ยทุกคนผมแล้วผมเอาให้ตัวให้ดูนะทุกคน
ก็ได้สตรอเบอรี่มาด้วยอุ้ยสตรอเบอรี่
นี่ทุกคนดูดิโอ้โหอย่างน่ารักอ่ะผมกินน้ำก่อนผมกินยาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวคือสตรอเห็นผมทุกคนโอ้โห
ดี
ชิบชิบชิบ
ต้นไม้สีชมพูนะฮะเดี๋ยวตัดก่อนนะผม
ต้นไม้สีชมพูนะครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าโลกนี้มันจะเป็นอะไรที่ไหนเมื่อไหร่
เอ้ย
หรือตะไบ
ไม้กวาดเห็นไม้กวาดไหม
ไม้ก่อน
คือถ้าไม่เห็นไม้กวาดเหรอวะ
สตรอเบอรี่ตกเต็มเลย
โปะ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 เฮ้ยไม่เห็นจริงเหรอไม่เห็นจริงเหรอฟิ
ใครจริงวะ
ว
ไม่ใช่เป็ดใช่ไหมเอ้ย
ฟิวไม้กวาดไม้กวาด
เซรามูน
เซราหมุยฟิว
แม่มดเอ้ยไม่ใช่ทุกคน
แม่มดชักรถออกมาตกบันไดทายาม่องยี่สิบแกะกล่องก็ไม่หายเอาร้องมวนมากโอ้ทุกคนเดี๋ยวผมจะแบบว่าเดี๋ยวผมจะแบบว่าไอ้นี่ก่อนนะทุกคนผมจะแบบอยู่ริมริมสระ
ตัวอะไรอ่ะ
แบบสาวๆชอบริมสระนะทุกคนชอบโอ้โห
หายไปไหนแล้ว
โอ้ยอยู่นี่ไงทุกคน
เรามี
ทุกคนเดี๋ยวผมแกล้งแกล้งแบบว่าแกล้งแบบยืนเอ๋อแล้วกันแกล้งยืนเอ๋อทุกคนแล้วก็แบบว่า
ทำไมโลกนี้น่ารักจังเลย
แกล้งกินป๊อกกี้ทุกคนแกล้งกินป๊อกกี้โอ้โหมีไข่ไก่ข้างหลังเอาออกไป
ได้ทำซีรีส์นี้แน่นอน
ทำซีรีส์นี้เหรอโอ้ยคิดซะเฮ้ยจึ๊บโอ้ยนั่งกินป๊อกกี้ดีกว่าเอางำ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 
เดี๋ยวนะ
งำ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 
งำด้วย
งำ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 
เราเข้าไปทักทายหน่อยนะฮะ
งำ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 
จึ๊บเอาตีไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครอ่ะเฮ้ยใครอ่ะ
เอาสวัสดีครับชื่อคิวฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
แม่มด
เร็ว
เฮ้ย
โหชื่ออะไรเขาคงไม่คิวไม่คุยด้วยหรอเบ้ทุกคนชุบชุบชุบแอบแอบอย่างนี้กันเฮ้ย
เฮ้ยขออภัย
ใครอ่ะโหไม่รู้จัก
เฮ้ยเขา
ใครอ่ะไม่รู้จัก
ทำไมพิมพ์ไกลจังอ่ะ
ใครไม่รู้จัก
รู้ว่าผมอยู่ไหนไม่รู้จักอะไรอ่ะ
โหโรคจิตหรือเปล่า
เขาได้ยินผมตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนั้นเลย
โรคจิตเปล่า
โรคจิตเปล่าเอ้ยไม่ใช่โรคจิตได้ยังไงล่ะ
มาตีตรง
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเพิ่งเฮ้ยสิ
มาตีตรงตีตูด
มาตีตรงตีตูดวัด
ไม่ทุกคนโดนมันอยู่เถียงคนโดนได้ไงวะ
ตัวสงวนตูดซะจริงไม่ใช่เฮ้ยมันถือทำไมล่ะ
นี่ไง นี่ไงโอ้โห
ขอเก็บสตรอเบอรี่โอ้โห
โรคจิตเปล่าโอ้โห
โรคจิต
โรคจิตเปล่าโอ้โห
เก็บสตรอเบอรี่เนี่ย
ชึบฟิวปุ๊บโอ้โห
ไม่ใช่โรคจิตโอ้
ยดูดิทุกคนธนูใส่ธนูความรักทุกคน
ยิงไปแล้วเราจะมีความรักเหรอไหนลองยิง
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
ยืนเฉย
ปุ๊บโอ้โหโอ้โห
ไม่ใช่ธนูให้ความรักแล้วแหละ
ไงล่ะโอ้โห
โอเคขอโทษ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ปากเฮ้ยพอเลย
แกชื่ออะไรโอ้โหแกชื่ออะไร
แกชื่ออะไร
ไม่เคยเห็น
โอ้โหเรียกแกเป็นทาสเลยชื่อคิว
ไม่เคยเห็นโอ้โห
ชื่อคิว โอ้โห
คิวอะไรอ่ะ
ไม่เคยเห็นคิวอะไรอ่ะคิวโซฮาร์ดไง
คิวปิด
โอ้โหไม่เคยเห็น
คิวปิดโอ้โห
ไม่เคยเห็นเราเหรอ
คิวแหว่ง
อื้อหือ
หรือ
คิวปิดคิวแหว่งไม่ใช่
คิ้ว ไม่มี
คิวโซฮาร์ด
อ๋อ
อื้อหือ
อ๋อ
เราหายไปไหนแล้ว
ไม่รู้จัก
อ๋ออยู่นี่
ไม่รู้จัก
อ๋อไม่รู้จักโอ้โหคนติดตามตั้งสองหมื่นเอ้ย
ฟิว เย้โอ้โหอย่าลืมไปกดติดตามคิวโซฮาร์ดด้วยนะครับอื้อหือ
กูก็จะยิงธนูไส้อย่างเดียวเลย
มาทำอะไรนี่โอ้โห
เรา
ว่าแต่มาทำอะไรนี่
เอ้ามาอัดคลิปอะคนอยากอัดคลิปไม่มีคลิปลงช่องเนี่ย
เรามา หาแฟน
มาผจญภัยเนี่ย
เรามาหา
เรามาหาแฟน
ไม่งั้น
ก็ขอให้เจอไวๆนะ
ไม่งั้นเราตา
เฮ้ยแต่ในโลกนี้มีแค่เราสองคนเพราะไม่งั้นตายด้วยสนใจมาเป็นแฟนเราไหม
ย เรายังไม่มีโหได้หรอ
เฮ้ยได้สิ
เธอ ไม่ทำอะไรเรานะอื้อหือ
โถ
เธอไม่ทำอะไรเรานะอื้อหือชุบชุบชุบ
เธอไม่ทำอะไรเราอะไรเธอไม่ทำอะไรเรานะโอ้จะไปทำทำไมล่ะ
โอ้โห
เราก็เป็นผู้ชายเราก็ต้องสุภาพบุรุษสิ
ต้องหา
มีป๊อกกี้ด้วยทุกคน
แฟนไป
อ้าวว่าแต่หายไปไหนอ๋อ
ให้ แม่ดู
นี่ไง
โหไม่งั้นเราจะ
เราต้องหาแฟนไปให้แม่ดูอ้าวตายแล้วแม่ด้วย
โดน เลือกคู่
ขอคิดขอคิดแป๊บหนึ่ง
ให้ โแม่เราจะโดนเลือกคู่ให้อื้อหือเรา
จะเอาไปให้แม่ดูซะ
เออเออ
แม่
แม่เราเป็นแม่มด
ไม่ใช่แม่มดอะไรอย่างงี้นะ
แม่เรา
ขอร้องล่ะ
เป็นแม่มด
หายไปไหนแล้ว
แม่เราเป็นแม่มด
แม่งเอ้ย
อื้อหือ ทุกคนแม่เราเป็นแม่มดเว้ย
ผมมันดีจริงๆ
ดีจริงเลยเหรอวะชุบโอ้โห
แล้วพ่อล่ะ
พ่อเป็น
พ่อเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นี่ไม่
พ่อเป็นมังกรหรือ
พ่อเป็นมังกรมังกรกับแม่มด
ใช่ใช่โอ้โห
ไม่มีจดหมายรักด้วยโอ้
เราได้คาถา
มีจดหมายรักให้เราด้วยเขิน
มา ทั้งนั้นโอ้โหเราได้คาถามาทั้งนั้นอื้อหือจริงทุกคนเราได้คาถามาทั้งนั้นเลยทุกคนเดี๋ยวน่าถ้าผมแบบทำการเอาให้ดูแล้วกัน
เราได้คาถามาทั้งโหคาถาว่าอยู่ขี่ได้ไงถ้าเราขี่ได้ไหม
ชึบ ดู ดู ดูดู
โอ้ขี่ไม่ได้ด้วย
ดูนะฟึบ
โอ้โหโอ้ยโอ้ย
นี่ไงโอ้โห
คล้ายๆ Ender Pearl แต่ไม่ใช่
อื้อหือมันคือกระจกเว้ยทุกคน
ยอดมันคือไก่อะไรอ่ะปีกไก่
กระจกวาร์ปกระจกวาร์ปปีกไก่
นึกว่าปีกไก่สีทองทอง
What the fuck ปีก
โทษโทษโทษ
What the fuck ปีกไก่โอ้โห
What the fuck ปีกไก่
อื้อหือชึบชึบโอ้โหเรามีดาบที่แบบว่าสุดยอดมากทุกคน
พูด What the fuck ไม่น่ารักเลยอุ้ยเฮ้ยอย่าฆ่า
นี่ไง โอ้ ชึบนี่ไงตายโอ้โห
มีสตรอเบอรี่แล้ว
เรา
กินไก่ดิบด้วย
กินได้
ต้องลากลงไปกินในน้ำไหมนะ
แต่สัตว์เรากินได้แต่สัตว์อืม
อะไรนะ เรากินได้แต่สัตว์
สรุป
สัตว์
เป็นแฟนเราไหมอื้อหือ
กินได้แต่สัตว์ด้วย
บอกรัก หน่อย
อ่าเนี่ยอ่ะมีแซลมอน
สรุปเป็นแฟนแล้วไหมบอกรักหน่อย
ได้ อ๋อบอกรักเหรอ
ชึบ ใช่แล้ว
รักนะครับชื่ออะไรเนี่ยยังไม่รู้ชื่อเลย <laughs> บอกให้
ชื่อวันดี
ชื่อวันดี
ใช่ชื่อวันดีอืมเจ๊วันดี
อ๋อ แสดงว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ดีอะสิใช่ไหมล่ะ
อื้อหือ ใช่อื้อหือ
ใช่โอ้โห
แต่
วันที่
ว่า
ดี
แม่เราอาจไม่เชื่อเอาคลิป
แต่ว่า
นี้สิบเอ็ดบอกเลยนะอื้อหือ
แม่เราอาจจะอ่าน
แม่แม่อาจไม่เชื่อ
เอาเราทำยังไงให้เชื่อ
คงต้องมีลูกกัน คงต้องมีลูกกันเนาะ
โอ้โฮได้สตรอเบอรี่ ฮะ
คงต้องมีลูกกันหืม
อะไรครับเนี่ย
หืม
ยังไม่พร้อมโอ๊ย Creeper เดี๋ยวปกป้อง
โห เธอ
ปกป้องผู้สาว
จะเอาเราไหม
ปกป้องผู้สาวเป็นเรื่องหน้าที่ของคิวโซฮา
เธอ เธอจะเอาเราไหม
เธอจะเอาเราไหมอืมอย่าพึ่งดีกว่านะ
โอ้โห อืม
เราเพิ่งเจอกันวันนี้เลยเจอกันวันนี้เจอกันวันนี้
เรา เราอยากอ่ะ เราอยากอ่ะอืม
เฮ้ยอยากอะไร
โอ้โห
ไปเล่นน้ำก่อนไปไปเล่นน้ำน่ะ Let's go to เล่นน้ำเออ
เรา เรานอนรอ อืม เรานอนรอโอ้โหเดี๋ยวนะทุกคน
อุ๊ย
อบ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 แบบแบบ
โอ้โฮกินแล้วเพิ่มพลังด้วย
นี่คนเตียงเตียงชึบนี่เนี่ยเรานอนรอ
ใจเย็นนะโอ้โฮ
โหเรานอนรอโอ้โห
ทำอะไรไม่เอานอนอะไรตรงนี้
ทำเลย อุ้ยอะไรอ่ะโห
เห็นซอมบี้ไหมเนี่ยจะทำคาซอมบี้เหรอ
ทำเลยทำเลยทำเลยอืม
ทำเลยอุ๊ยเป็นอะไรเนี่ยกิน
ทำเลย เรา
กินอะไรมาเนี่ยไม่เอา
ต้อง ทำโห
อือฮึ
ต้องทำก่อนเช้า
ใจเย็นสิคนเราต้องทำก่อนเช้า
ไม่งั้น ไฟไหม้ไม่งั้นไฟไหม้โอ้โห
ให้ทำอะไรไม่งั้นไฟไหม้อะไรไฟไหม้
ไม่งั้นไฟไหม้โอ้โห
เป็นคนหรือเป็นตัวอะไรเนี่ยเมื่อตอนเช้าก็ยังบินได้อยู่
ทำเลยโห เรายอม เรายอม
ให้ทำอะไร
ทำเลยเรายอมทุกคนดูนะมันจะเอาเราไหมทุกคน
เรายอม ไม่เอา
โอ้โห
อะไรเนี่ย
เอาดิเอาทุกค้นโอ้โห
โอ เฮ้ยไอ้นี่ก็จ้องจะนอนเลย
ริ้วๆ โอ้โห ริ้วๆโอ้โหโห
เอา เร็วๆอะไรเออ
งั้นเธอนอน
นี่คุณโดนข่มขืนเปล่าเนี่ย
งั้นเธอนอน
เออเออเธอนอน
งั้นเธอนอนโอ้ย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 ผีผีผีทุกคนผีผีโอ้โหโอ้ยผีผีผีทุกคนโอ้โหโอ้โห
โอ๊ย โอ้ เออ เฮ้ยตัวอะไรวะ เนี่ยเห็นบอกว่าอย่าเพิ่งทำ
ผีสางลาสัตว์
อย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งทำหือโอ้โฮโคตรถึก
ชึบอืม เออ เออเออเออนี่ไง
โอ้โฮ
ฟึบอืมอืมตายแล้วอืมเอานี่ไปทุกคนโอ้โห
Obsidian มาด้วย คืออะไรไม่รู้ขอบคุณสำหรับดาบมาก
โอเคเสร็จละโอ้โหโอเคเสร็จละอืม
อะไรเนี่ย อาเคเสร็จแล้วฮะ
ไม่
เร็วจังวะของผมไม่
ไม่โดนเผา
ไม่ไม่เร็วขนาดนั้นนะ
ไม่โดนเผาแล้วไม่โดนเผาแล้วทุกคนโอ้โห
ไม่โดนเผาแล้วอ้าวหายไปไหนแล้วน่ะ
เธอ
โอ๊ยซอมบี้จิ๋ว
บอกรักเราที
อ้าวหายไปไหนอะเออเออรักนะครับน้องเอ๊ยอายุเท่าไรอะ
ขอหวานหวาน อายุสิบเก้าไปอายุสิบเก้าไป
โอ้โฮก็เป็นพี่ผมสิ
อายุสิบเก้า
ผมรักพี่วันดีนะครับนี่โอ๊ยเขิน
เรา เรา เราเด็ดไหมเราเด็ด
เราเด็ดไหมโอ๊ยเด็ดมากเลยอะเนี่ย
โห
ชึบ
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
เฮ้ยอะไรใหญ่
ตัวเราตัวเราทุกคนไม่ได้ทะลึ่งนะทุกคนผมไม่ได้ทะลึ่งนะ
ตัวเราก็ใหญ่อยู่นะ ก็ก็ก็บับเบิ้ลหรือซอมบี้อะเออ
โห ได้ข่าวว่าเป็น
แหมอยู่ๆก็แบบโดนขืนใจอะไม่ใช่
ได้ข่าวว่าเป็นเสี่ยโอ้โหขอตังทีได้ข่าวว่าเป็นเสี่ยทุกคนขอตังทีโหผมมันแบบแกล้งเสี่ยวะเสี่ยคิวอะ
โอ้ เป็นเสี่ยเหรอ
อือหือ
ไม่มีตังค์อะมีแต่สตรอเบอรี่อะอะนี่ดิกะว่าที่บ้านแบบ
เฮ้ยเอาเอาเอา โห
ที่บ้านแบบทำธุรกิจสตรอเบอรี่ไงเพิ่งเก็บเมื่อกี้เองแหละไม่ได้ยินหรอก
หืม บอกรัก เราอีกอือหือ
บอกเราอะไรอีกโอ้รักนะครับพี่มันสวย
ทุกทุก ห้าสิบวิทุกทุกห้าสิบวิโอ้โห
ทุกๆห้าสิบวิโอ้โฮจะรู้ไหมเนี่ยไม่ได้จับไม่ได้จดไอ้นั่นไว้
โอ้โห จนเช้า จนเช้าทุกคนโอ้โหคลิปนี้อาจจะพิมพ์เยอะหน่อยนะเพราะว่าแบบว่าเยอะอ่ะอือ
จนเช้าด้วย งั้นนอนไหมอะจะได้เช้าไวๆอะ
อือ ได้
อาไปสร้างบ้านดีกว่า
อ่ะได้เลยได้เลย
สร้างบ้านสีชมพูที่มีแค่เราสองคนนั้นได้นอนด้วยกัน
นี่ไงตรงนี้แล้วกันนี่ทุกคน
เดี๋ยวเราต้องหาต้นไม้สีชมพูนี้ก่อน
ฟึบฟึบปุ๊บ นี่ไงฟึบปุ๊บปุ๊บนี่ยังมีเตียงแล้วทุกคนเอานอนเลย
ไม้ก่อนนะจ๊ะโอ๊ยใจเย็นสิอย่าเพิ่งนอนสิมาๆอะอามา
มา มามาโอ้โห เรารีบโอ้โห
เออมามาแล้ว เรารีบโอ้ยรีบไปไหนอะ
แม่จะเรียก
โอ้ไม่คิดเตียงสีชมพูอันนี้เตียงสีส้มมีหลายเตียงจังเลยเรา
แม่จะเรียกแล้วโอ้โห
แม่จะเรียกแล้วเอ้าจะไปแล้วเหรอ
เธอ ต้องไป
เร็วจังอะ
กับเราเธอต้องไปกับเราโอ้โห
เธอต้องไปกับเราต้องไปด้วยเหรอนึกว่า
ชึบ ชึบชึบหืมชึบโอ้โห
โอ้ยโอเซรามูน
เดี๋ยว
จะไปยังไงอะ
เราเสกคาถาให้
จะทำยังไงจะไปยังไง
เดี๋ยวเราเสกคาถาให้
เดี๋ยวเราเสกคาถาให้
จุ๊บเรา <laughs> จุ๊บเราทุกคน
จุบเราอ๋อจุบเหรอมา
game mode โอ้โหจุ๊บเนี่ยทุกคนฟึบปุ๊บเนี่ยขี่ได้ฟลึบฟลึบนี่โหตามมาโอ้โห
จุบละ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โอ้ยขี่ยาก
ตามมา ตามมาโอ้โหทุกคนตามมา
โอ้ ตามมาโอเค
ฟิวฟีดโอ้โหยังไวอ่ะผมมีชุดไวมากเลยทุกคนผมมีชุด
เฮ้ย โอ้เฮ้ยผมบินได้ด้วยโอ้
โอ้ผมมีชุดทุกคนเดี๋ยวผมแบบ
ไปไหนแล้วอะ
เดี๋ยวผมรอรอคิวสุดท้ายกันละกันทุกคนโหเรา
อ้าวหลง
บินไวโอ้โหเราบินไว
เราบินไวอุ้ยเก่งจังเลย
นี่นี่นี่ทุกคนนี่
มาแล้ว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 
มาเอานี่มาเอานี่จะได้ไวไว
ไปไปไป มาเอานี่จะได้ไวๆ
ชึบ ฟิว
เฮ้
ทุกคนงั้นเราต้องให้คิวสุดท้ายมาเอาตรงนี้นะทุกคนชึบอันนี้เอาชุดปะเอาชุดปะนี่มันต้องเป็นมีชุดด้วยชุดโอ้โห
อะไรอะไร อุ้ยคืออะไรอ่ะ ชุดแม่มดเดี๋ยวนะ
ชุดหืมใส่
เฮ้ย เอาจริงดิ
แล้ว บินไวโอ้โห
ใส่แล้วบินไวโอ้เออจริง
ตามมาตรงไป
เออตามอยู่ตามอยู่ไปเลยไปเลยไปเลย
เลยนะ ตรงไปเลยนะ
ตรงไปเลยนะอ่าโอเค
ฟิว
ตัดหน้าครับ
โอ้โหยังไวทุกคนดูดิยังไวอ่ะอือหือปื
โอ้ แฮร์รี่พอตเตอร์
ดโอ้โหโอ้โห
ว้าวเออ
โอ้โหไวจริงทุกคนยังไวอ่ะผมแล้วแบบริมน้ำอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยโอ้ยเอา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 แบบไม่โหลดเฉยเลยตรงนี้เลยกันทุกคนเอาแค่ตรงนี้เลยกัน
ไปไปไป ตรง ตรงไปไหนแล้วเนี่ย อืดเลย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 
โหผมเหมือนจะเจอ ผมเหมือนจะเจอแบบว่าบอสบอสป่าวะบอสบอสลูกตาเหรอวะบอสดวงตาทุกคนโห
เดี๋ยว มีอะไรขึ้นด้วย ชื่ออะไรขึ้นอ่ะ หืม
ลืมไป แม่เรา
อะไรครับเนี่ยโอ้ยมึนมึนมึน
แม่เราไปเที่ยว
มึนมึนมึน
ลืมไปแม่เราไปเที่ยวโห
ลืมไปแม่เราไปเที่ยวอ้าว
อือหือ งั้นมาล่า
อ้าวแล้วทำยังไงอ่ะ
มอน งั้นมาล่ามอนกันโอ้โห
เฮ้ย งั้นมาล่า
มอน ฟิป
มอนอ๋อได้ครับผม
นี่ทุกคนนี่นี่นี่ชุบชุบบินได้เราบินได้ทุกคน
เอาบินเอาเลยเหรออ๋อแล้วเราก็บินได้เหรอ
นี่ผมบินได้ผมบินได้โอ้โห ชุบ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 โอ้โห
เฮ้ยผมก็บินได้ด้วย
นี่ด้วยทุกคน
โอ้
นี่นี่เรามันอยู่บนนี้นะทุกคนโอ้โห
อะไรอ่ะ ที่นี่ที่ไหนเกาะลอยฟ้า
เราพามาเฉยๆ
แต่เรายังบินได้อยู่เลย
เราพามาเฉยๆเราไปละ
เราพามาเฉยๆเราไปละเอ้าไปแล้วเหรอ
เราไปละ อะไรวะ ชุบ
ไม่นะเอ้า
ฟิวเดี๋ยวให้ทุกคนว้ามานี่ทุกคนโอ้ยผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้ด้วยนะใครที่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อ้าว ทุกคน
subscribe ให้ผมนะสำหรับนี้ก็อย่าลืมกดติดตามคลิปสอาร์ด้วยนะครับโอ้โห
พี่วันดีเขาไปแล้วอ่ะโอ้ยตกตกตกโอ้ยแต่ไม่เป็นไรโทษทีนะที่เขาเสกคาถาอยู่
สวัสดีก็ บ๊ายบายนะครับ
โอเคทุกคนเขาก็น่าจะไปแล้วนะผมเดี๋ยวผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ
เดี๋ยวนะดู จริง จริง
งงมากเลยนะฮะวันนี้มาเจออะไรก็
โอ้โห
ไม่รู้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะผมไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับผม
นี่เราเราปิดคลิปไปพร้อมคิวสฮาร์ดแล้วกันทุกคนโหบินไวจริงทุกคนฟิว
บ๊ายบายครับ